สามสิบรอบจริงเหรอ
ใช่ ๆ แบบยิบย่อยมากค่ะ
โอ้ Pico นะคะอีกสองรอบนะคะ แล้วก็มีฉีดฝ้าอีกสามรอบ
มีชุบฉีดอีก
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพยายามสู้มาเยอะมากเลย แล้วคนไข้บอกว่าการเห็นผลนี่คือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับการต่อสู้ทั้งหมดนะ
ใช่ๆ อาๆ
รวมๆทั้งหมดเกือบสี่สิบอย่าง
ๆ
สี่สิบครั้งเนี่ย ในรวมทุกอย่าง คนไข้บอกว่าไม่ได้แบบไม่ได้อย่างที่คาดและรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน
อา เรา ค ไม่ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ขยันที่จะไปขนาดนั้นน่ะอืม
เออ เพราะมันต้องเที่ยวเข้าเที่ยวออกเห็นไหม
ใช่
การวนลูปเข้าคลินิกไม่สนุก
อืม
ทั้งคนที่เป็นคนไข้ที่กังวลอยู่แต่เดิมอยู่แล้ว และคาดหวังว่าโอเค
มันจะดีขึ
มันน่าจะดี้ขึ้นอย่างน้อยๆนะเอ่ย
นเออ <chuckles> ใช่
อีฉันพูดก็คงไม่สาแก่ใจเท่าเจ้าตัวของคนไข้เองนะคะสวัสดีค่ะ
จริง สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อยคุณแอม
อุ๊ยเขินนะเนี่ย <chuckles> ครับ ชื่อแอมค่ะ
ค่ะ
ที่สวย
<laughs> คุณแอมอายุเท่าไหร่บอกได้ไหม
ๆ สามสิบห้าค่ะ
ค่ะมาจากไหนเอ่ย
มาจากสมุทรปราการค่ะ
อ่า เป็นฝ้ามานานเท่าไหร่
โอ้โฮ นาน สองปีได้อะเออ
อืม สองปีนี้มันเริ่มมาจากตรงไหนที่เราเป็นฝ้า
แอมไม่ได้สังเกตเลยว่ามัน มัน ว่ามันมาตอนไหน อะไรเงี้ย เออ มารู้อีกทีคือมันแบบเริ่มชัดขึ้นเรื่อย
อือฮึ
ๆ อะไรเงี้ย อืม แล้วก็เริ่มไปหาวิธีรักษาเรื่อยเปื่อย ไป อืม อย่างเช่น ไปเลเซอร์ ไปอะไรเงี้ย
จะบอกว่าเลื่อยเปื่อยก็คงไม่ใช่คุณขา ก็คือเกือบสี่สิบรอบ
ก็มัน มัน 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 มันทำไปเรื่อย ๆ อะค่ะอืม
อืม
ก็คือมันไม่จบสักที อะไรเงี้ย ก็ถ้าหนูเจอตรงนี้ตั้งนาน ก็คือมาตั้งนานแล้วไง <laughs> อันนี้คือเรื่องจริง
<laughs> เจอกันช้าไป แต่ยังไงได้เจอกัน
ใช่คือมันเพิ่งมาแบบมาเห็นแบบ เออ หน้าฟีด อะไรเงี้ย
อ่า สองปีที่เป็นฝ้าไปเริ่มการรักษากับเลเซอร์ก่อน Q Switch
เลเซอร์ ใช่ ๆ
คาดหวังว่าน่าจะใสขึ้นหรือว่าคาดหวังให้ฝ้าหายไป
คาดหวังว่าให้ฝ้าหาย
สามสิบรอบ
อืม ใช่ แต่ ม มันได้ใสนะจริง แต่ว่าพอเราแบบ พอเราไม่ได้ไป ไม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบเหมือน ก็เหมือนเดิมอะเออ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยเพราะไม่เคยไม่เคยทำ Q Switch
มัน สำหรับแอมนะ หน้ามันใสขึ้น ใสจริง ๆ ก็คือมันก็เหมือนเลเซอร์พวกรอยอะไรทั่วไป อย่างงี้แหละ ใช่ มันหาย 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 แต่ว่าหลังจากที่เราไม่ได้ไปอะ เออ มันก็ มันก็ มันก็เหมือนเดิมอะ
เขานัดถี่แค่ไหนคุณแอม
เออ อ่า อาทิตย์ สอง อาทิตย์ทีหนึ่ง
สองอาทิตย์ทีหนึ่ง
ใช่ ทั้งเลเซอร์ทั้งฉีดนะคะ พร้อม พร้อมกันเลย
อือฮึ
อืม
เราไปทุกสองอาทิตย์เลย
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงที่มันใสมันใสตอนไหนอ่ะ
มันก็ใสประมาณสักเดือน เดือนหนึ่งอะ เดือนหนึ่งก็ใส
อืม
อะไรเงี้ยอืม
แปลว่าเคยเว้นระยะห่าง
ใช่ค่ะ
ก็คือเขานัดทุกสองสัปดาห์แหละ แต่มันอาจจะมีช่วงที่เราไม่ได้สะดวก
อืม อาใช่
มันใสอยู่เต็มที่ประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่ๆแต่พอเวลามันดร็อปอะมันดร็อปลง
สุดท้ายมันกลับมาดำมันก็ลากเรากลับไปวงจรเดิมอีกนะ
มัน drop ลงเลยนะ
ตอบลมแค่ไหน
มัน drop แบบว่าสีอะ สีหน้า สีผิวเราเห็นชัดเลยว่ามันแบบว่าหมองไปเลยอะ อืม
ตอนแรกที่ยิง
ทั้งที่แอมไม่ค่อยเป็นคนแต่งหน้านะ อืม
ใช่ จริงๆ คุณแอมเครื่องหน้าดีมากนะ อีฉันจะบอกว่าหน้าตาเหมือนตุ๊กตามากเลยอะ
อืมแอมไม่ได้เป็นคนแต่งหน้า เออตุ๊กตา
เออนี่ยังมองตาอยู่เลยแบบ อืม น่ารักจัง
ตุ๊กตาไร้ขน
แต่ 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 แต่ปัญหาผิวมันบดบังความ
อา
มั่นใจ
ใช่ๆ
ความ
แอมอะปกติแอมเป็นคนไปดู
ชายของเรา
TikTok ได้เลย แอมเป็นคนเล่น TikTok มาก แต่พอมีรอยปุ๊บอะ
อืม
แอมไม่ลงอะไรสักอย่างเลย แบบว่าโคตรซีเรียส แบบว่าชอจะถ่ายคลิป จะถ่ายอะไรก็ไม่กล้า ถ่ายรูปอะไรก็ไม่กล้า เราเป็นคนไม่แต่งหน้า ทีนี้พอถ่ายแค่ตั้งกล้องขนาดใส่แบบ
อืม
ฟิลเตอร์อะ
อืมอืม
รอยแม่งหลุด รอยเข้ามาฟิลเตอร์ <chuckles>
ฟิลเตอร์หลุดออกมาเจอรอยเหรอ
ก็เลยแบบว่า ใช่ค่ะ รอยมันยังแบบหลุดออกมาจากนอกฟิลเตอร์เลย มันก็เลยแบบว่า เฮ้ย มันซีเรียส
ไม่ไหว
ไม่ไหวค่ะจริงๆ
ฟิลเตอร์ก็เอาไม่อยู่
ไม่อยู่ค่ะ
โหคุณ
หลุดออกมาเลย ให้ใส่ฟิลเตอร์ตอนนี้ยังหลุดออกมาเลยค่ะ
แล้วอะไรทำให้มาเจอกับ Doctor Nat Clinic
แอมนั่ง ก็นั่งเลื่อน feed ปกติเนี่ยแหละค่ะ เออ แล้วก็นั่งแบบศึกษา แต่ศึกษาอยู่พักหนึ่งนะ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย คนที่เขาเป็นเยอะกว่าเรา เขายังสามารถแบบ หายได้เลย อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้แบบว่าเป็นแบบซีเรียสขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมาตรวจ ตรวจจริง ๆ เฮ้ย มันก็ค่อย ๆ พออายุเยอะขึ้นอะ เหมือนมันเยอะขึ้น หนาขึ้นชัดขึ้น
อืม
รอยสิวก็เหมือนจะที่รักษาง่าย ๆ อย่างเงี้ย มันยากอะ พออายุเยอะอะอืม
อืม พออายุเข้าเลขสามเรารู้เลย
ยากทุกอย่างค่ะ
ยากทุกอย่าง สิวเมื่อก่อนเคยแก่แล้ว
จริงๆหาย
อ้าวทาทายานิดหน่อยหาย
บางทีปล่อยเฉย ๆ หาย <chuckles> ไม่ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ อยู่ด้วยกันนานขึ้น
อืม รักกันเกิน <chuckles> จริง
<laughs>
รักกันแบบสนิทมาก
แล้วพอมันไม่หายไปก็เลยหาวิธีที่จะไปรักษาเลเซอร์แล้วฉีดแล้วไม่ work
ใช่ ฉีดแล้ว ทุกอย่าง ใช่
วนอยู่แบบนั้นนานแค่ไหนกับการทดลอง
อุ๊ย นาน วนแบบเปลี่ยนคลินิกแบบ
อืม
ไปเรื่อยเลยค่ะ จริง
ก็คือเคยลองเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนคลินิกแล้วด้วย
ๆ ใช่ค่ะ ทุกอย่าง
ก็ใส่เท่าเดิมประมาณเดือนหนึ่งเต็มที่สุดท้ายกลับมาหมองเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
เพื่อนไม่ทักเหรอโหไปโดนของมาหรือเปล่าคุณแอม
ม เพื่อนถามว่า จากปกติเคยหน้าใสเลยอะอืมเพื่อนก็ถามว่าทำไมแบบว่ามันเริ่มแบบ
อืมอืม
ทำไมมันหน้า ไปทำหน้าทำอะไรมา เราก็ มันตอบไม่ได้อะ โดยเนี่ยเราอาจจะเป็นที่แบบว่าพออายุเยอะขึ้น เราอาจจะแบบฮอร์โมนเปลี่ยนบ้าง จากที่มันเคยหายง่าย ๆ มันก็ไม่หายเนาะ เราก็ตอบไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไร อะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่สิ่งที่เราตอบได้คือเราลองมาแหละ
ใช่
แล้วพอมาเจอโปรแกรม มีส วันนั้นวันแรกถามหน่อยความรู้สึกที่เข้ามาพบคุณหมอคุณหมออธิบายเรื่องราวโปรแกรมนู่นนี่นั่นความรู้สึกคุณแอมคิดว่ายังไง
หมายถึงว่าแบบ
ความรู้สึกเราที่เป็นคนแบบคาดหวังว่าเอ้ยเนี่ยคุณหมอเขาจะต้องอธิบายไหมหรือปกติเวลาไปเจอคุณหมอที่อื่นเนี่ยที่เปรียบเทียบกันอยากรู้ความรู้สึกของคนไข้
อาๆ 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 ตอน
เจอหมอแนทครั้งแรกอะ
ไม่ ตอนแรกอะแอม เอาตรง ๆ นะ แอมเข้ามาในคลินิกแล้ว พอมานั่งฟัง ถ้าแบบ เฮ้ย มัน มันจะหายจริงเหรอวะ แบบเราก็นั่งคิดนะว่าจะ มันจะได้จริง ๆ เหรอวะ อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
จากรีวิวที่เราเห็นมาด้วย บางคนบอกว่า เขาบอกครั้งเดียว
อืม
หาย ครั้งเดียวดีขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ดูมันก็ไม่สมเหตุสมผลแบบมันไม่น่าเออ
เฮ้ยมันดูเวอร์ไปหรือเปล่านะ
มันดูเวอร์อะเออจริงเวอร์จริง
ครั้งเดียวเองเหรอ
ๆ มันดูเวอร์จริง ๆ แล้วแอมกลับไทยอะ แอมยังนั่งคิดเลยว่า เชี่ย เชี่ย กูเสียดายตังค์ว่ะ มัน เอ๊ยยังไงดีวะ
อืม
พอกลับไปพอเราเห็นผลลัพธ์อะ เออ รู้สึกว่า เนี่ย ครั้งเนี้ยกลับมาซ้ำไง <chuckles>
ทำไปหนึ่งครั้งเท่านั้น
ใช่
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ ครั้งเดียว
ทำไปครั้งเดียว
อันนี้กลับมาทำครั้งที่ สอง นะ
นานแค่ไหนแล้วครั้งเดียวที่ผ่านมา
ครั้งเดียว ส สอง เดือน สอง เดือน สาม เดือนเปล่า เออใช่
อืม
ๆ ๆ
สามเดือนผ่านมา
ใช่ค่ะ
ผลการรักษาคิดว่าคุ้มค่าไหมกับหนึ่งครั้งที่เราลอง
คุ้มค่ะ
คุ้มแค่ไหนเอาความรู้สึกที่บรรยายให้คนที่ไม่รู้จักให้ฟังหน่อย
เฮ้ยมันคุ้ม คุ้มจริง ๆ
<laughs>
<chuckles> เอาจริง ๆ มันคุ้มจริง ๆ ค่ะ มันถึงได้กลับมานี่ไง เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราไปนั่ง เอาจริงไหมว่าแอมกลับบ้านไปแอมไม่ได้ทาครีมเลยนะ แค่ม้วยกับกันแดดเลยอย่างเดียว ซึ่งหน้าเราก็ดีขึ้น ทั้งๆที่เราก็ทาแค่ม้วยกับกันแดด ทั้งที่แต่ก่อนเราประโคมแม่งทุกอย่างอะไรเงี้ยเนาะ มันก็ไม่ได้ดีอ่ะ อืม
ระยะของการเห็นผลนานแค่ไหนที่คุณแอมรู้สึกว่ามันใสขึ้น
เอ่อ แอมให้สำหรับแอมเลยนะ พูดแล้วมันก็ดูเวอร์อะ เพราะแอมไม่ได้เป็นคนออกไปข้างนอกเลยแอมดูหน้าตัวเองตลอดอะ
อืม อืม
ประมาณไม่ถึงเดือนนะ รู้สึกได้
อือฮึ
เออ รอยนะเห็นแบบไวมาก รอย รอย พวกรอยสิวเนี่ย
รอยจางลงเลย
ใช่ ไว
หนึ่งเดือนก็เห็นผลแล้วว่าหน้าใสขึ้น
ใช่ค่ะใช่
แล้วคนรอบข้างเริ่มทักเมื่อไหร่
คนใกล้ตัวทักเลยค่ะ แฟนเลยค่ะทัก
ว่าไงว่าไง
ตอนแรกแฟนเขาไม่โอเคหรอกว่า อุ๊ย มันได้หรอ อะไรเงี้ย เออรอบนี้เขาประโคมซับเข้ามาให้เราเข้ามา
อืม เอ้ยเป็นไงล่ะเราก็มีสปอนเซอร์ว่ะ
อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง เขาประโคมแบบว่า เอ้ย แบบว่าตอนแรกเราทำแบบเท่านี้ เขาว่า เออ ก็ได้นะ ไปซ้ำที่เดิมก็ได้ ตอนแรกแอมอะไม่โอเค แอมกะว่า เอ้ย ทำหมอนัดมาครั้งนี้แล้วเดี๋ยวไปลองที่อื่นแบบอีกนิดหน่อยก็ได้อะไรเงี้ย บอกไม่ต้องหรอก
อืม
ก็ไปที่หมอนัด กลับไปที่หมอที่เดิมอะไรเงี้ยเออ
ก็ตรงนั้นเขาดีก็ต้องกลับไปตรงนั้นสิ
เออใช่ ใช่ใช่เขาก็เลย
ก็ผลการรักษามันเลิศ
ใช่ แล้วก็เลย
งั้นเราจะไปที่อื่นเพื่อ
ใช่แล้วมันก็แบบเราไม่ต้องไปยิบย่อยแล้วไปทีเดียวจบ
ใช่ไหม
แล้วกลับมานอนรอความสวย
อีกครั้งหนึ่งที่รอความสวยว่าจะกลับบ้านไปนอนรอให้สวย
เอาด้วยอ่ะ เอาก็มันจริงๆ
แล้วหนึ่งเดือนที่เราเริ่มเห็นผลว่าหน้าใสขึ้นเต็มที่เลยอ่ะคุณหมอเคยบอกเราเนาะหลังจากที่คนไข้เข้ามา consult เนี่ยคุณหมอจะบอกเสมอว่าเอ้ยตัวยาทำงานเต็มที่สักสองเดือนนะรอสองเดือนเห็นผล
อ่า อ่า อ่าอ่า
วันนั้นหมอบอกแบบนี้ไหม
บอก
เราก็รอสองเดือน
ใช่ ก็นั่งดูแต่มันมาก่อน
แล้วพอมันมาหนึ่งเดือนแล้วใสเลยอ่ะ
มาก่อนสอง มันมาก่อนสองเดือนจริง แอมก็ยังแบบว่านั่งคิดแบบ อุ๊ย อยาก อยากไปซ้ำอีกว่า อะไรเงี้ย แต่ว่าแฟนจะโอเคไหม อะไรเงี้ย แต่เขาพอแฟนมาทักเอง อะไรเงี้ย เออ เขาก็แบบว่า เออ มันเหลืออีกนิดหน่อยเนี่ย เออ จะเอา เอายังไง เขาเห็นว่าแอมซีเรียสกับหน้าไง อืมแอมก็บอกว่าเดี๋ยวไปหาที่ทำเพิ่มเติมก็ได้
อืม
อะไรเงี้ย เพราะว่าแอมขี้เกียจนั่งรถมา อะไรเงี้ย
อ่า
เขาบอกว่าก็ไปที่เดิมเลย ไปหาหมอที่เดิมแหละ อะไรเงี้ยเออ
เห็นไหม ตอนแรกก็ยึกยักยึกยักไม่แน่ใจเออจะไปดีไหมตรงนั้นจะดีไหม Doctor Nat จะดีจริงๆหรอโปรแกรม มีส มันคืออะไรหรอ
ใช่
ทุกอย่างเป็นคำถามในหัวหมดเลย
ใช่ใช่
แต่พอหนึ่งเดือนผ่านไปกระจ่างวาบ
เอาที่มัน ที่มันแบบว่า ที่มันแบบรู้สึกว่ามันโอเคตรงที่ว่ามันแค่ครั้งเดียวอะ มันดูพูดเหมือนเวอร์มากเลยนะ
อืมนี่ยังคิดอยู่เลยว่าเวอร์
เออ เออ ถ้าเราดูแบบตามถ้าเรา
บอกคนทางบ้านหน่อยกี่ครั้งนะ
ครั้งเดียวค่ะ
<laughs>
จริงถ้าแบบว่าถ้าไปเล่าให้คนอื่นฟังอะแบบว่า เอ้ย ครั้งเดียวมันเป็นไปได้หรอ อะไรเงี้ย มันดูเวอร์นะ เราดูจากโซเชียล แอมเองดูครั้งแรกก็ว่าเวอร์
อืม อืม
อืม จากที่แบบดูแบบคนนู้นคนนี้มานั่งทำรีวิวอย่างเงี้ย แต่พอมาลงเอง
แล้วความรู้สึกตัวเองวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะ
เจ็ดสิบ
เอาดังๆนี่
ถ้าวันนี้ไป วันนี้ให้ไป ถ้าวันนี้ได้ไปเสร็จอีกครั้งนึงอาจจะเป็นร้อยเลยนะ
เฮ้ย
เออ
แปลว่ามันเกินที่คาดหวังไว้มากเลยนะเพราะว่าในประวัติบอกว่าคาดหวังประมาณแบบ
ใช่
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์สิบใช่แค่นั้น ให้มันแบบรู้สึกว่าเราแบบจางลงก็พอไม่ต้องหายอะไรเงี้ย แต่มันได้มากกว่านั้นไง
อืม
อืม
เคยมีคนบอกว่าทำการรักษาฝ้าเนี่ยเต็มที่เลยนะเห็นผลอยู่แค่เดือนสองเดือน
อืม
มันจะกลับไปเข้มอีกวันนี้สามเดือนมันมีจุดไหนที่มันกลับมาอีกไหม
อ่า ไม่ค่ะ มีแต่สิวที่เราทำขึ้นมาเองอะใหม่ ที่มันเข้มก็คือสิวที่เราสร้างมันขึ้นมา
แปลว่าฝ้าที่จางมันจางไปเลย
ใช่ค่ะมันจาง ตอนแรกอะแอมอะเห็นชัดเลยนะช่วงบริเวณเนี้ย
อือฮึ
เข้ม ถ้าไปนั่งดูย้อนดูรูปนะเข้ม
ค่ะ
เข้มเลย แล้วตอนนี้ก็เราก็จะมีรอยแบบตรงเนี้ยเป็นแบบขั้นๆขั้นๆอะตอนนี้มันหายไปแล้วอะเออมันจางอืม
หายไปเลย กี่เปอร์เซ็นต์นะเอาอีกที
เจ็ดสิบค่ะ
เออเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครั้งเดียวเจ็ดสิบ
เห็นไหม
รอบนี้ไปเลยร้อยบวก
ดีพูดดีขนาดนี้หน้าม้าหรือเปล่าคะมาจากสมุทรปราการนี่เราจ้างมาไหม
มาไหนก่อนค่ะจ่ายเองค่ะ
จ่ายเองทุกบาท
ใช่ ไม่มีหมาแน่นอน
เออรอบนี้คุณแฟนเป็นสปอนเซอร์ให้เพราะเห็นว่าการรักษามันดีมันเลิศ
ใช่ ใช่ใช่
เห็นว่าเรายิ้มได้
ใช่
เห็นไหมความสุขมันบอกได้ถึงแววตาเลยคุณนี่
อืม
จะบอกว่าโปรแกรม มีส รักษาฝ้าไม่ใช้ความร้อนคือตัวจริงในเรื่องของการรักษาฝ้าให้คุณเลย อย่างคุณแอมเนี่ยคือคนคนไข้ที่แบบสู้มากจริงๆเอ่อดูประวัติแล้วเลเซอร์ Q-Switch มาสามสิบรอบ Pico อีกสองรอบฉีดฝ้ากับ Dermapen อีกสามรอบรวมๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใช้มูลค่าของค่าใช้จ่าย ไปเกือบๆนะบอกได้ไหม
เกินนะแต่ว่ามีเก็บหูหลายอะ
เกินเท่าไหร่
หู มีครึ่งละครึ่งล้านได้ไหม จริง
จริงเหรอแต่ในนี้บอกไว้ว่าประมาณสองแสนนะ
ถ้าแค่ตามคลินิก มันเกินเกินค่ะเอาจริงๆนะวีที่ไปทำซ้ำเอาจริงๆอ่ะอันแอมมาแบบรีบๆตอบแบบว่าไม่ได้แบบเออเราอยากทำอ่ะเราก็รีบๆตอบอ่ะเออถ้ารวมๆจริงๆอะ
อืมอืมอืมแต่ในความเป็นจริงเราลองคำนวณจริงๆมันประมาณครึ่งล้านเลยเหรอ
มันยิบย่อยอืมมันยิบย่อยมากๆแค่ทำเครื่องทำอะไรก็แบบโอ้โห
โอ้ เสียเงินก็แล้ว เสียเวลาก็ด้วย หน้าก็ช้ำไปอีกใช้หน้าไม่ได้เพราะคอยพักตลอดเวลาสองอาทิตย์
อืม ใช่ แทบไม่ไม่เคยได้ใช้อะไรเลยกับคนอื่นเขาแบบว่าไม่ไม่ได้ทารองพื้นไม่เคยทาเลย
ไม่มีช่วงให้ใส่เลย
ไม่มีค่ะ
กับโปรแกรม มีส หนึ่งครั้งคุ้มไหมบอกเขาหน่อย
คุ้มมาก
เนี่ยเห็นไหม คือจะบอกว่าเป็นหน้าม้าอารมณ์ร่วมมันไม่ขนาดนี้ความหน้าม้ามันไม่ได้มีความสุขออกทางแววตาขนาดนี้เพราะคนที่เขาจ่ายจริงเขารู้จริงๆคุณทำหนึ่งครั้งกับโปรแกรม มีส แล้วคุณได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คุณไม่เอาหรอ กับการที่คุณ เหนื่อยเหลือเกินเลเซอร์ทุกรอบสองสัปดาห์สองสัปดาห์กี่ปีอ่ะคุณต้องวนเข้าวนออกวัฏจักรนั้นกี่ปีอ่ะ
อืม
หยุดหรือยัง พอหรือยังถามตัวเองก่อน
มีคนซีบอกว่าอยากไปทำตามเลยค่ะเนี่ย
เห็นไหม
มาเตอร์ ไม่ได้ไม่
เรียกร้องแล้วเรียกร้องแล้ว
จริงไม่โกหกหรอก
เออมาเถอะ
มาเตอร์ จริงๆไม่โกหกนี่ให้สาบานกันได้นะ
เออ จ่ายเองจ่ายจริงนะย้ำอีกทีซิกี่รอบ
จ่ายเอง จ่ายเองจ่ายจริงเลยค่ะนี่ทำไปแค่ครั้งเดียวนะนี่เพิ่งมาซ้ำอีกรอบเพราะว่าอันนี้แบบเราเราพอใจเองเรากลับมาเองนะไม่มีใครโทรตามค่ะมาเองด้วย
เออ เออ นี่คุณปวริษาบอกว่าจองคิวไว้แล้วค่ะ
จองคิวไว้แล้ว เร็วมาก
มาค่ะจริงๆอันนี้แบบไม่ใช่หน้าม้าจริงๆแอมจ่ายเองจริงๆนะทุกคนไม่ได้มีส่วนลดไม่ได้มีแบบอะไรทั้งนั้นค่ะจ่ายเอง
ตามปัจจุบันมาก อีกรอบหนึ่งขอเทียบหน่อยกับการรักษาที่ผ่านมาเกือบครึ่งล้านที่ผ่านมา
อืม
กับโปรแกรมมีสแค่หนึ่งครั้งคิดว่าอันไหนคุ้มค่ากว่ากัน
ไอ้พูดตัวแอมตรงนี้ค่ะตรงนี้มันคุ้มกว่าจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยแล้วอันนี้ได้กลับเราทำครั้งเดียวนะแค่ครั้งเดียวแล้วเรากลับไปนอนนอนรอหน้ามันหายแล้วก็สวย
อือฮึ เออตื่นมาสวยเลย
<laughs>
นอนรอให้สวย
อันนี้ใช้ได้จริงอ่ะอันนี้จริงไม่มันมันไม่ใช่เวอร์นะ แล้วแต่เชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้นะแต่ว่าต้องมาลอง
ต้องลองเอง
ใช่จริงๆอันนี้เรื่องจริง
อืม คุณแอมเคยเป็นหนึ่งคนนั้นที่บอกว่าฉันไม่เชื่อ
เออจริงๆแอมนั่งดูแล้วมันดูเวอร์อ่ะอืม
ฉันไม่เชื่อคนอะไรทำการรักษาไปครั้งเดียวแล้วฝ้ามันจะดีขึ้นเลยเหรอมันจะหายจริงๆเหรอ
ใช
นี่
่
ความรู้สึกจริงคุณรีกลับไปดูได้เลยเออแล้วก็ฝากนะคะคนที่กำลังเครียดคุณอย่าเก็บความเครียดนั้นไว้คนเดียวคุณมีรอยยิ้มแบบนี้ได้เพียงแค่อยู่ที่ปลายนิ้วของคุณกดเข้ามาค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนบ้านเขียวบ้านฟ้าบ้านต๊อกต๊อกได้ทั้งหมดเลยเรามีแอดมินเพจค่ะ
<chuckles>